สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องก่อยสุภูสุขคนของผมพอกับผมบามพงศธรพันหลอกับผมมาพี่น้อง ได้ลาบกับต้ม กินข้าวเราสิไปแก้เฟี้ยงพี่น้องมามา เอ้ย กินข้าวแล้วสิไปแก้เฟี้ยงเอา
กินแตะเหล้าหลายอย่าละจีจม
กินน้ำ กินกินน้ำก่อน
น้ำปานะติ
มาได้อพี่น้อง แก่ข้าวไปซื้อดอก มาใช่ว่ากัน ขอหยาดบัตรคำไรเด้อส่วน สุดน้ำตุ่มลองข้อกันนะ อ่าโอ้
น้ำบักนาวยังมาสมคักแท้
นี่ สุดน้ำลองข้อเด้อ เจ้านี่บอกเลยว่าเด็ดลาบ
คมลำเล่นเนาะ
อืม
เออ
แต่ก็ เหนือแกเฟี้ยงเงินป่ะ
มื้อนั้นแซ่บกว่าอยู่ดินิดนึง
หืม
อันนี้ยังบ่ขมปานใดยังบ่มื้อนั้นขมลำเลย
แม่นบ่ กลมก็อยู่เด้ลง จักเจ้าลง แล้วก็เอาสร้างกลมแล้วจัดให้กลมๆเนี่ย มามา อืมรถเข้าเจ้าอัดเฟี้ยงให้ปุลุกปุลุกอยู่ ตุ่มคำยังไงเด้อตุ่มคำหน่อยบ่ทันเด้อสิบอก
ซื้อไปสองไหวแล้วบ่ครับ
อืมประกาศหินมันนี่ อืม บ่หินปานใดบ่
ต้มถ้วยจักบาท
หืม
ต้มถ้วยจักบาท
ร้อยแปดสิบสามอย่าง
อย่างละหกสิบแล้ว
อืม
คุ้มอยู่
ใส่ใส่แก้วก็เป็นแล้วเป็นไง ขี้บ่
อืมข้างนอกก็ อืมอืม
เออน้ำรองคอกันพี่น้อง
หน่อยพูดตรงๆ
อืม
มันเข้าไปเรียนในสวนผักมา
จักมัน
กินข้างสนามบินแบบแซ่บไม่อยู่
หืม
อยู่ข้างสนามบินมากกินแซ่บไม่อีก
มือมาน่ะ
อืม
มามือลงเคียงแต่พุ่นน่ะ
แม่น สั่งแบบนี้โคตรแซ่บเนี่ยคือความ หมูมันตัวก็แซ่บแซ่บมันหมูนุ่มดีนะ
อืม ขนาดไม่ได้กินโดนซื่อดอก
มันไม่กับเบิดกินดูเลย
อืม
เนี่ยผมขอไปกินเสียงเนาะ กูซื้อไม่ให้กินเสียง
หางบ่วงไว้เมื่อคืนนี่แหม
ห้างเสียง
บ่ได้ไปยำเนาะขาดเนาะ
งู
เออบ่วงเสียหลังหนึ่งขาดหลังหนึ่ง
คือพายมันเนี่ย
เนี่ย
ก็ยืมตอบเสียมาสั่นอยู่มาสั่นได้เหมือนกันหมดครับ
ไปเมื่อนไปมื้อก่อนนี่มันบ่ได้ยิงมันออกมาอยู่
โอ้แต่ว่าตอบเสียงอ่อนๆเสียงดังวันอย่างเดี๋ยวมาสั่นมึงอยู่ตอบเสียง
ออกมาแล้ว ยก ขาขึ้นกำลังสิยิงลิบลับ
เวลาเขาบอกว่านี่นะ
นี่
ทุกปีคือบืด เมื่อปีผมนี่
ปีกายนี่แฮงอึดแต่ปีกายนี่ว่าบ่มีก็มีอยู่เด้ กลัวอยู่
เราไปได้สามารถเงินป่าไว้ผม
อืม มันอยู่ไร่หญ้าเทิง ยามมื้อเช้านี่ก็ว่าสิส่องเบิ่งอยู่ ลืมปลาไหลกล้วยมามื้อเช้านี่ให้พ่นแก่ติดสาหน่อยน่ะติดหอมหน่อยน่ะ ว่าสิย่างเลาะเบิ่งอยู่
เปลี่ยนมาจากผู้ส่วนนี่อยู่สากลางนี่กว่าไผ่นี่มีอยู่มีตอนข่อยยุ่งผู้ตัวอยู่สมัยยังอยู่บ้านอยู่
บ่มี
หลาย
มันงานอยู่จะกิน อืมบ่มีแล้ว
อืมคงมองลำอยู่เลย เอาอีกบึ้ง
อือ คุยเอาแหมสิบ่หมดแหม มันก็แกะถุงไหม
ที่ยังไง น้องพยายามไปใส่
ส่งสการ
อืม
มันเป็นแบบ มื้อเช้าพุ่นมากับตาใบ มันเป็นนอนอย่างนี้ตาใบพุ่นเนาะ
เราถามบ่ายสามสี่โมงนี่นะ
มันเป็นฮอดป่าแล้วบ้าปานนี้
มันได้ยินเสียงพูดนะ
พุ่นแล้วก็บ่ายสามพุ่นแล้วบ่ายสามกว่าพุ่นแล้วสิได้ยินเสียงกู เดี๋ยวแกเสียงว่าเนี่ยมึงไปส่งอ้ายนั่นเด้อ อ้ายสิไปจูงควายเถิกมามันเซิงควายยายดิ
ลงใส่
น้ำยายเมาพุ่นน่ะฟาร์มไก่
เอาคุยมามาสั่ง
โอ้ควายอ้ายน่ะ มันเอาไปไว้เพิ่นเพิ่นเอาไปเซิงนำเพิ่น
อืม เขาเจ้าอัดมือเดียวแล้วมัน
บ่อยากอยู่บ่มึง บ่เดียวก็ได้หน่อยละฟังนี่
ให้ไงอยู่ไหมเรือเบิ่ง
อืม โอ้ได้การว่ะ
เรือบวกเหนียว
มึงเดี๋ยวเดี๋ยวบ่บ่พอบ่ก่อน
อืมบอกไฟเอาสั่น
ตุ่มจะค่ำหูเรื่องเลย อืม ได้การพี่น้องเลย
กินเหล้าขาวโรงเรียนมันเบิดซี่กันหน่อยเมาบ่คักเนาะ ไม่ได้กินใช่ไหม
พูดรายการพี่น้อง
มึงตัวแหมเนาะมาข่าวเลย
สำหรับคลิปนี้ที่ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปตามด้วยพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจผมบ้องผมต้องหลายคลิปต่อไปผม สำหรับคลิปนี้ไว้ที่ผมสวัสดีครับ แซ่บๆเพื่อกันเหรอครับพี่น้อง